ถามพี่นนท์เพิ่มเติมว่าเรา จำเป็นต้อง ขจัดอัตตาหรือเปล่า หรืออาจจะใช้คำว่า ในเมื่ออีโก้หรืออัตตาเนี่ยมันก็เป็นของขวัญที่พระผู้สร้าง ให้มาเป็นอุปกรณ์ในการเรียนรู้และมีประสบการณ์แต่ทีนี้มันมีประเด็นว่าถ้าเราเรียนรู้จนอิ่มจนเอียนและพอตัวอีโก้อัตตาก็ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ต่อไปใช่หรือไม่แล้วก็ที่เขาเรียกว่าอยู่ในค่ากลางสมดุลใช่หรือไม่ แล้วที่เขาเรียกว่า เมื่ออีโก้ อัตตามันกลาย
อีโต้ด้วย
<laughs> ลูกติด
อีโต้เนี่ยเขา ใช้สำหรับพวกโลกมนุษย์
มันจำเป็นจะต้อง <laughs> มันจำเป็นต้องหมดไปเหรอในเมื่อ
เข้าใจครับเข้าใจ
เพราะ
คำถาม
ว่าพี่นนท์ก็จะพูดเสมอว่าเราหยินหยางก็คือตัวเราอบกอดดีร้ายในตัวเราเมื่อหยินและหยางอยู่กับตัวเรามันก็เป็นความสมดุลมันจะต้องไปขจัดทำไมอะไรยังไงคือสงสัยตรงนี้นิดนึงค่ะอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็ ในยุคพลังงานเก่าเราก็เข้าใจผิดอยู่นะครับว่าเราต้องกำจัดกิเลส กำจัด ความโลภโกรธหลง ใช่ไหม ซึ่ง ความเป็นจริงเนี่ยมันกำจัดไม่ได้ยิ่งไปกำจัดมันคือการต่อต้านแล้วนั้นไปเพิ่มแรงให้มัน แล้วมันก็จะมีแรงมากขึ้นในการที่จะกระหน่ำซ้ำเติม summer sale นะเราไม่อาจที่จะไปทำลายได้ด้วยนะอัตตาเนี่ย อัตตาและอารมณ์เนี่ยทำลายไม่ได้เพราะว่ามันถูกติดตั้งมาพร้อมเครื่องต้นแบบเลย มันเป็น โปรแกรม ที่ติดตั้งมาพร้อมกับจิตสำนึก เหตุผลก็คือเขาให้ อีโก้และอารมณ์เนี่ยมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการ เรียนรู้โลกทวี ถ้าไม่มีสิ่งนี้เราก็จะไม่สามารถเรียนรู้อะไรไม่มีประสบการณ์ อะไรเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ในยุคแอตแลนติสเนี่ยก็ ที่เริ่มมีการฝังโปรแกรมนี้เข้ามา ยุคก่อนนู้นยุคเลมูเรียใช่ไหมไม่ได้ถูกติดตั้ง โปรแกรม จิตสำนึก ที่มีอีโก้และอารมณ์ ยุคนั้นเขาก็ จะไม่มีการวิวัฒน์นะเขาก็จะเป็นอยู่ในรูปของรูปธรรมชั้นสูงอย่างเดียวใช้จิตวิญญาณอย่างเดียวจิตเดิมแท้ ก็จะอยู่แบบเทพอ่ะ คือรู้อ่ะไม่ต้องคุยกันเลยเนี่ยอยู่คิดอะไรฉันรู้ ฉันคิดอะไร อยู่ก็รู้อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่คุยกันเขาก็จะธุรกิจอย่างเดียวเขาจะไปไหนเขาก็ใช้กายแสงว่าไปเลยเพราะว่ามันอยู่เหนือ <coughs> มันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมการวิวัฒน์ นะก็อยู่เป็นแบบพุทธะเดินดินนะ มันก็ไม่ต่างจากดาวที่เขาวิวัฒน์ไปแล้วแต่ มีการทดลองเพิ่มขึ้นก็คือว่าในเมื่อสร้างโลกเป็นทวิเนี่ยมันก็ต้อง มีการวิวัฒน์สิ ซึ่งมนุษย์เนี่ยมันสามารถวิวัฒน์ shortcut ไปได้ในทุกเลเวลเลยนะ จาก3ที่เราอยู่กับ เรามีความสามารถแค่ไหนเราช็อตไป4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้หมด หรือเกิน12ก็ได้ นะ ก็ ไอตัวที่จะทำให้เราวิวัฒน์ก็คืออารมณ์และอีโก้นี่แหละ สองสิ่งนี้อันนี้มันเป็นโปรแกรม ของพระผู้สร้างที่ใส่มาให้ แล้วมันไม่ได้เลวร้ายนะไออีโก้และอารมณ์เนี่ยมันเป็นกลางอย่างอารมณ์มันก็มีอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายใช่ไหมมันมีขึ้นบวกขึ้นลบอยู่ที่ว่าเราใช้อันไหน อารมณ์รักอารมณ์เกลียดอย่างเงี้ยใช่ไหม อยู่ที่ว่าเราใช้อันไหนซึ่งมันเป็นความจริงของโลกทวีมันมีบวกลบมีหยินมีหยาง มีขาวมีดำมีสูงมีต่ำเหตุผลก็เพื่อให้เรา มีสิ่งเปรียบเทียบ ถ้าเราไม่ผ่านไม่เจอความมืดในยามค่ำคืน เราจะไม่รู้คุณค่าของแสงสว่างในยามกลางวัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าความสว่างของจิตวิญญาณเรานั้นมันเป็นประกายเรื่องรองขนาดไหนถ้าเราไม่ผ่านค่ำคืนอันมืดมิด ถ้าเราไม่ผ่านความทุกข์เราก็จะไม่รู้ความสุขเป็นยังไง นี่คือเหตุผลของโลกทวีและเมื่อเรามาอยู่เนี่ยเพื่อทำความรู้จักทำความเข้าใจไม่ใช่ให้ไปขจัดหรือทำลายสิ่งใดมันทำลายไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ ถูกติดตั้งมาพร้อมเรา มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันยังไง อย่างมีดเล่มหนึ่งอีโต้ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย เรามีอีโต้อยู่ในมือ <laughs> เราจะเอาไป ถาง พกไอ้ถางบ้านถางลกไอ้ที่มันลกๆกันนะ <laughs> พูดผิดพูดถูก ถางป่าถาง เรียกว่าทำความสะอาดให้มันน่าอยู่ก็ ให้พวก สัตว์ร้ายไม่เข้ามาในบ้านเรา นะหรือว่าเอาไปหั่นผักทำกับข้าว นะ อันนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้อย่างถูกต้องใช่ไหมแต่ถ้าใช้ด้วยขึ้นต่ำล่ะมันก็เอาไปฆ่าผู้อื่นไปฟันผู้อื่น ไปตัดชีวิตผู้อื่นใช่ไหมไปทำร้ายผู้อื่นอันนั้นมันก็อยู่ที่เราเหมือนกันเราเป็นผู้เลือกที่จะเอาไปใช้ด้านไหน ด้านดีของอารมณ์ใช่ไหม อย่างเช่น ความกลัว อันนี้ความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่ความกลัวของ secondary implant ที่ฝ่ายมืด ฝังทับซ้อนมานะ แต่ความกลัวที่มันอยู่ในส่วนของเป็นโปรแกรมพระผู้สร้างเนี่ย มันจะทำให้เราระมัดระวังตัวปกป้อง และ สามารถเอาตัวรอดจากพยันตรายทั้งหลายในโลก อย่างพวกที่ไม่ได้ติดตั้งมาอย่างแมงเม่าอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเจอไฟอู้สวยจังเลย บินเข้าไปเลยใช่ไหม อย่างเด็กๆที่มันติดตั้งยังไม่เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมต่ำกว่า3 ขวบเนี่ย เดินไปกลางถนนเลย ใช่ไหม นั่นแหละก็คือถ้าไม่มี เรียกว่าโปรแกรมอันเนี้ยเราก็จะอยู่ในโลกยากเหมือนกัน จะเข้าป่า เจอช้างเจอเสือใช่ไหมก็วิ่งไปหาเขาอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยมีแต่คำเมตตาอย่างเดียวเชิญเอาฉันไปกินได้เลยฉันพีกายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือมันไม่มีความกลัวมันก็จะเอาตัวรอดไม่ได้ อันนี้คือโปรแกรมเขา อย่างความ เรียกว่าความโกรธ อีกด้านหนึ่ง มันก็คือ ความกล้าหาญที่จะเอาชนะที่จะฝ่าฟัน นั่นแหละดังนั้นเนี่ย อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ไปทำลายมันนะหรือไปต่อต้านมันนะ แค่รู้ทัน มันหายไปเอง ทำไมล่ะ ไอ้รู้ทันนี่แหละคือสติใช่ไหมสติเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือ ของจิตวิญญาณเหมือนกันที่พระเจ้าให้เครื่องมือในการ มาสร้างสรรค์และในการมามีประสบการณ์แล้วก็มีเครื่องมือในการกำกับควบคุม โดยแสงสว่างแห่งสติเนี่ยมันเป็นแสงสว่างนะพอรู้สึกตัวนะ ฉันกำลังโกรธอยู่ ฉันโกรธทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยโง่จังเลยอะไรเนี่ย มันมาด่าฉันมันด่าเสร็จแล้วมันไปแล้วมันมีความสุข แต่ฉันน่ะทำไมฉันทุกข์อ่ะ เจ็บแค้นอยู่เนี่ย อะไรเงี้ยสติมันจะ แล้วปัญญามันก็จะอยู่ด้วยกันใช่ไหมมันเป็นแสงสว่าง ความมืดมันจะมลายหายไปพอรู้สึกตัวเท่านั้นแหละมันก็จะ หายไปเอง ดังนั้นเนี่ยอารมณ์มันดับไม่ได้แค่รู้ทันมันหายไปเอง นั่นแหละก็เหตุผลที่ ศาสนาต่างๆใช่ไหมมหาสติปัฏฐานสี่การทำสมาธิฝึกสติขั้นพื้นฐานเนี่ย ก็ด้วยเหตุนี้นะครับเหตุที่เรามาอยู่กับตัวเองก่อน มีสติการรู้สึกตัวทั่วพร้อม อันนั้นคือความพร้อมในการที่จะเผชิญเหตุการณ์โดยการที่เราไม่พลั้งเผลอ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีสติเราก็เป็นตัวเองไง เป็นตัวเองที่มีทั้งปัญญาด้วย ที่จะรู้ว่าอะไรเกิดแล้วก็แยกแยะได้ไงว่าอันไหนมันเป็น กลลวงอันไหนมันเป็นสัจจะ แต่ถ้าเราไม่มีสติอย่างเดียวนะมาเลยครับท่านผู้ชม ทางอารมณ์อีโก้ อัตตาตัวเบลเลอร์เข้าบ้านเลยมันจะพร้อมครอบงำเราทันทีแล้วมันก็จะแกงเราทันที นะมันก็จะโอ้ยขุดออกมาหมดเลยอดีตนะอย่างโดน สามีด่าใช่ไหม มันไม่ตอบแค่ ด่ากูเพราะว่ากูไม่ถูบ้านนะ ไอ้สิ่งที่อีโก้มันแกงเราเหรอ น้อยอะไรอย่างเงี้ยกูทำกับข้าว กินทั้งทุกวันอะไรเงี้ยก็ทำงานเหนื่อยทำงานบ้านเหนื่อย ลำเลิกบุญคุณตั้งแต่นู่นน่ะ อดีตชาติเลยแหละใช่ไหมนั่นคือการแกงของอีโก้ไงคือมันตัวใหญ่ขยายขึ้นขยายขึ้นคับบ้าน คับโลกเลยใช่ไหมอันนั้นคือ ภาวะที่ไม่มีสติ มันก็จะถูกแกงแล้วก็เป็นทาสของมันไงแล้วเราก็ เลือกผิดทีเนี้ยเราก็ไปสร้างเหตุต่อใช่ไหม สร้าง เขาเรียกว่ากรรมทับซ้อนนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเลือก ถูกต้อง นะถ้ารู้สึกตัวฉันโกรธไม่ว่าอะไรเงี้ยแต่ฉันทุกข์เอง มันก็จะเลือกใหม่มันก็จะหายไปเองอะนะคำโกรธนะไม่มีใครมาทำให้เราหายได้แม้จะมีคำปลอบโยนนะไปเล่าไปพ่นให้ใครฟังก็ตามครับ นะมันไม่ได้ออกไปนะ มันก็แค่ ลดความแรงมันลงแล้วมันก็สงบลง นะมันไม่ได้หายไป มันยังคงอยู่และพร้อมที่จะปะทุออกมาได้ทุกเมื่อเมื่อถูกกระทุ้ง วิธีการที่เราจะปรับ balance นะ ในเมื่อขจัดมันไม่ได้ก็คือปรับสมดุล นะวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็คือเรายกคลื่นขึ้นมา ให้เหนือมัน ยกสั่นสะเทือนด้วยคลื่นสูงใช่ไหมเป็นรัก อย่างลูกทำผิดเนี่ย ใช่ไหม ไปเข้าบ้านเข้าช่องค่ำมืดดึกดื่นไม่รู้หายไปไหนเราก็กระวนกระวายใช่ไหมลูกกลับมาก็โอ้โห แต่ว่าด้วยรักไงแม่พ่อใช่ไหม ด้วยรัก มันก็ให้อภัยใช่ไหม มันก็เป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ย คำรัก ก็จะ ยกขึ้นมาเนี่ยเป็นคำรักมันก็จะ ไอ้ความโกรธมันก็จะมาลายไปเอง อันนั้นวิธีที่สองก็คือการยกขึ้นมาให้สูงให้เหนือกับขึ้นต่ำทั้งหลาย มันก็ไม่มีผลดังนั้นเนี่ยคำตอบก็คือว่า มันไปกำจัดไม่ได้ ไปตัดมันก็ไม่ได้ นะเพียงแค่ยกคลื่นขึ้นมาสูงมันก็จะมีพลังอำนาจ พอที่จะทำให้ขึ้นต่ำมันไม่มีผล มันพอมันมีผลใช่ไหมเราก็รู้ทันไง นะ แล้วคนที่ได้ balance พลังงานเราเนี่ย มากขึ้นสูงขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นกิจสติไปแล้วถ้าเราได้รับได้เข้าถึงระดับ จิตวิญญาณหรือจิตเดิมแท้เนี่ยหรือจิตพระเจ้า มันเป็นกิจสติก็คือว่ามันรู้ก่อนที่อารมณ์มันจะเกิด อย่างเช่นเนี่ยลูกกำลังเปิดประตูเข้าบ้านมา ใช่ไหมที่มันกลับดึกอ่ะ แล้วฉันก็รู้แล้วแหละว่าเนี่ยมันมาแล้ว แล้วฉันก็จะเห็นว่าตัวเองโมโหใช่ไหม แล้วก็จะลงโทษ แล้วมันก็จะ มันเห็นก่อนแล้วนี่ใช่ไหม มันก็ไม่โมโหไง ก็ไม่เกิดมันจึงไม่ต้องดับมันพ้นแล้ว ก็ด้วย ประการฉะนี้ครับในการ เรียกว่า control มันเป็นเรื่องของการ control อยู่ที่ว่า เราใช้ ตัวไหนในการ control อีโก้อารมณ์ กิเลส ถ้าใช้ตัวตน ของอัตตาที่มีจิต เป็นตัวควบคุม อันนี้มันก็สวิงตามอารมณ์ ตามกิเลส แต่ถ้าเรายกขึ้นไปเป็นระดับของจิตวิญญาณ อันนั้น มันเป็นความเสถียรมันเต็มเปี่ยมด้วยรัก เบิกบานซาบซึ้งปรีเปรมแล้วมันไม่เพียงแค่รักเบิกบานแต่มันเข้าใจไงว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นทำไมเขามาพูดแบบนี้ทำไมเขาถึงอยู่จุดนั้นทำไมเขาทุกข์ ซึ่งคนที่มาด่าเรามันไม่ใช่เราที่ทุกข์แต่เขานั่นแหละทุกข์ แต่ถ้าเราต้องมาทุกข์นั่นคือสะท้อนเราเหมือนกัน สะท้อนเราว่าเราเนี่ยยังมีสิ่งที่ค้างๆอยู่ยังมีพลังงานตกค้างอยู่ แต่คนที่มาด่าเราใช่ไหมมานินทาเรา มาให้ร้ายเรา ความจริงมันก็คือสะท้อนตัวตนของเขา มันเป็นความกลัวลึกๆที่เขามีอยู่ มันเกิดจากความกลัว แล้วเขาก็กลัวอยู่แล้วเขาก็ทุกข์อยู่แล้วในฐานะผู้ที่ อยู่ในจุดของขึ้นสูงใช่ไหมเราเห็น เราก็ไม่ซ้ำเติมเขาไงไม่ซ้ำเติมด้วย คำพูดแย่ๆด้วยความรู้สึกแย่ๆตอบโต้ไป เขาทุกข์ขนาดนี้สิ่งที่เราจะให้ก็คือการเยียวยาใช่ไหม ก็คือการปลอบประโลมหรือ ให้ความรัก นะถ้า ไม่ให้ก็นิ่งๆเสีย เฉยๆเสียอะไรเงี้ย แต่มันก็ขุดลึกนะถ้าแบบเรานิ่งอ่ะมาด่าเราฉันนิ่ง ฉันไม่สนไม่ได้ยินอะไร มันก็ยิ่งแค้นเลยนะ มันก็จะเขาก็จะขุดลึกลงไปอีก ขุดลึกมันก็ยิ่งด่าแรงขึ้นใช่ไหม เราก็ขอบคุณที่ชมอะไรเงี้ยมันก็บอกว่ากูด่ากูไม่ได้ชมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราด่ามาเรา อยู่ซื่อๆเราไม่ตอบโต้แต่ซึ่งไม่ตอบโต้ไม่ใช่ว่าแค้นอยู่ในใจนะ คือเราเห็นไงเห็นว่าเขาทุกข์เราเมตตามันเปล่งออกไปเองไง อุ้ยสงสารจังเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เมื่อเราไม่ตอบสนองต่อคลื่นเดียวกันกับเขาแต่ว่าเราตอบไปในคลื่นสูงด้วยรัก เมตตา อะไรอย่างนี้ด้วยการอบอุ้มปลอบประโลมอะไรเงี้ย ถึงอาจจะไม่ได้พูดออกไปแต่เขาก็ต้องกลับมาย้อนมองตัวเองแหละว่าเอ๊ะ ฉันบกพร่องอะไรวะเนี่ยด่ามันแล้วไม่โกรธ ทำร้ายมันมันก็อยู่ซื่อๆมันฉุกคิดแล้วว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับกูอะไรเงี้ย เราเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้หรือว่ามันบ้าไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ จริงๆบ้ากับอริยะมันก็ไม่ต่างกันนะก็คือมันไม่ตอบสนองต่อคลื่นต่ำแต่ว่ามันต่างกันตรงที่สติเท่านั้นเอง คือผู้ที่ยกคลื่นไปแล้วมันเต็มเปี่ยมไปด้วยสติและปัญญาแล้วก็ไม่ลงเล่นแล้วเป็นท่านผู้ชม แล้วสิ่งที่เราเห็นคืออะไรรู้ไหม เราเห็นความงามไง ความงามของอารมณ์เพียวๆที่มันโกรธสุดๆมันด่าเรามันประจานเราอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้มองที่ เราไม่ได้มองว่าคนจะเข้าใจผิดซึ่งมันข้ามตรงนั้นไปแล้วแต่เรามองเห็นว่า สิ่งที่เขาแสดงออกมามันเป็น ความงดงามของการแสดงของอารมณ์ ซึ่งจิตวิญญาณมาอยู่ในโลกก็เพื่อสิ่งนี้เพื่อแสดงอารมณ์ เพราะที่อื่นเขาแสดงไม่ได้ไม่มีร่างกาย ไม่มีจิตสำนึก แสดงไม่ได้ตอนนี้ ครบองค์เลย เราเห็นความงามของอารมณ์ไม่ว่าจะอารมณ์โกรธ อารมณ์รัก อารมณ์ ริษยา อารมณ์อะไรก็ตามที่มันเพียวๆของมันน่ะมันคือความงดงาม ของตัวอัตตาของมัน ที่เราไม่อาจที่จะไปหาได้ง่ายๆนะ ที่แบบว่าเป็นอารมณ์เพียวที่ไม่มีความละอายเข้ามาแอบแฝง ไม่มี ความรู้สึกผิดเข้ามาตัดสินอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้เรียนรู้ในเวอร์ชั่นที่สูงขึ้น ในความละเอียดมากขึ้น ใช่ไหมที่เราไม่จำเป็นต้องไปลงเล่นเองไปลงแสดงเองโดยที่มีคนมา แสดงให้เราเห็นและเข้าใจเราก็ขอบคุณเขาได้เพราะเราได้ความรู้ได้ข้อมูลแล้วเรายังเห็นความงาม ในทุกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง นะอย่างทั้งหมดมันก็อยู่ที่ว่าเราสังเกตและตระหนักรู้เท่านั้นเองไม่มีสิ่งอื่น ดังนั้นเนี่ยเราคำตอบนะ <laughs> ก็คือว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย ในการอยู่การเป็นไม่ต้องไป ปรับไปแก้อะไรทั้งสิ้นคือทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ นะจิตวิญญาณเราก็ไม่เคยแปดเปื้อนในโลกีวิสัยอยู่แล้วไม่ต้องไปเติมอะไรเขาเขาเต็มอยู่แล้วเขาสมบูรณ์อยู่แล้ว เขาบรรลุอยู่แล้วเขาสว่างอยู่แล้ว นะเพียงแค่รู้ว่านี่มันตัวแสดง และไอ้คนที่มาเขียนบทนี้มากำกับมัน ครูนี่แหละ นะคนเขียนบทให้มันลงเล่นเพื่อเราจะได้รู้ ถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราก็แยกได้ไง แยกได้ว่าอันไหนสัจจะอันไหนมายาอันไหนกลลวงใช่ไหมและนี่แหละคือกระบวนการจดจำรำลึกว่าเราคือใคร ใครมาเป็นเรา และเราเนี่ยมันมีเราตัวจริงกับเราตัวปลอม ตัวจริงที่มันรู้ทุกสิ่งและมันสนุกทุกเรื่อง นะคำเป็นมันก็เป็นประการฉนี้ครับผม
ถามพี่นนท์นิดนึงแล้วกันว่ามันมีตัวชี้วัดอะไรว่าเราออกจากโฮโลแกรมมายาแล้วพี่นนท์เชิญนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ถามว่าเราไม่มีเรื่องที่ต้องทำแล้ว นั่นแหละแสดงว่าเราพ้นแล้ว พ้นจาก แมทริกซ์มายาพ้นจากโฮโลแกรม พ้นจากโลกทวิ ก็คือไม่มีเรื่องต้องทำหมายถึงว่า มันไม่มีปัญหาให้เราแก้แล้ว ไม่มีความโกรธเกิดขึ้นแล้วไม่มีกิเลสหลงเหลือแล้วไม่มีกรรมหลงเหลือที่จะต้องมาเล่นแล้วมันรู้ทันหมดเลยเพราะว่ามันเอาจิตวิญญาณ มาลงเล่น นั่นหมายถึงว่าเอา ไอ้ตัว มันยกระดับกายและจิตเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณใช่ไหม มันรู้ทันเกมทุกเรื่องทุกอย่างมันจึง game over มันจึงไม่มีเรื่องที่ต้อง ทำแหละไม่มีงานให้ทำในโลกฉันไม่มีปัญหาต้องแก้ไข นั่นเองคือจบแหละจบกิจครับผม